สวัสดีครับอู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับมื้อนี้กะนะครับ ลงเครื่องมือ นะครับไม้อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นเครื่องกลึงนะพี่น้องนะครับ นี่ครับสร้างตรงมาจากนะครับในเมืองกรุงเทพครับพี่น้อง มือสองนะพี่น้องมันมือแรกเด้ นี่ครับทั้งที่เปลี่ยนล้อรถอีก แต่ปกติง่ายเข้าไปในอูนะครับ แต่งานเขามาหลายพี่น้องในพวกหัวคีบพวกเครื่องคีบมันหลาย นี่กำลังเปลี่ยนล้อยงอยู่ อันนี้ก็เอาล้อยงนะครับมาเพื่อไถ ล่องมันนะครับเห็ดหุ่นมันมันมันถึงหนามันแล้วหนามันนะครับเอาล้อยงมานะครับเปลี่ยนล้อยงล้อบ่เอานะครับขึ้นนะครับผู้ใดอยากได้รถไถมือสองนะครับนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับรถไถมือสองราคากันเองบ่แพงหรอกพี่น้อง นะครับพวก มือสองนะพี่น้องเด้อสนใจก็ได้แบบมีใบก็ได้แบบบ่มีใบก็มีนะครับหลายอย่างพี่น้องสนใจก็มาได้นะครับ อันนี้ก็สิเปลี่ยนล้อยงเลยนะครับตัวนี้ เปลี่ยนเป็นล้อยงนะครับ เอาไว้ไถหุดมันเลยนะครับตัวนี้เอาหญ้านะครับ นะครับ เครื่องกลึงเดี๋ยวอยู่ท้ายพี่น้องเบิ่งนะครับ มื้ออื่นก็สิไปส่งทางหนองบัวลำพูนะครับ นะครับพ่นหัวไปแล้วตัวนี้ นะครับเป็นรถ จอห์นเดียร์หกสิบห้าแรงนะครับ เป็นคันที่สองของหมู่บ้านนะครับเพิ่นเห็นพี่น้องกันติดเพิ่นเพิ่นก็สร้างไปอีกคันหนึ่งครับเป็นจอห์นเดียร์หกสิบห้ารอบก่อนเป็นจอห์นเดียร์ห้าสิบนะครับ อืม แล้วเครื่องยกมันนะครับอยู่อำเภอ เมืองนะครับหนองบัวลำพู เครื่องยกมันห้าสิบแรงสีเขียวนะครับคันนี้ สีเขียวมาทอน ของหนองบัวลำพูนะครับตัวนี้ ห้าสิบแรงสีเขียวนะครับ อันนี้งานด่วนนะครับเรื่องงานด่วน เอาไปสองคันนะครับแล้วก็จะลงไปการเลย นะครับรอยง ใกล้แล้วไปเขียว มึงไปเฮ็ดเวียกผุนไปรถมึง
งานได้มาถอนกันตัว
บ่ เฮ็ดแล้วก็แล้วตัวเนาะ กลับบ้านตัว
ตัวหาแล้วสอบเห็นน้องมาสอบเห็นน้อง
ใกล้แล้วไปหัวหน้า
บ่อ๋อยเนี่ยมันคือบ่ออกหรอบัด
เอาเนี่ย รอยงพี่น้อง กำลังใส่ไปแล้ว นะครับงานหลายอยู่พี่น้องเด้องานหลายนะครับแล้วก็มือวานกับงานเข้าสองตัวเราจะได้นะครับ ลง กระดานให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาอีก โอ้มีหอดน้ำมันนั่นวะน้ำกระท่อมมาตัวเช่นสายท่อมตัวนั้น
มันอาจจะเป็นนอนตลาด
ใส่
มาแต่บ่เมื่อเช้า
บ่เราอยู่ใกล้เฮานี่ล่ะ
หมอได้ยินแต่
บ่นอนอยู่นี่ดอกเพราะว่าเมื่อเช้าแล่น
เราแล่นมาจากบ้านเราเลย
แล่นมาพุ่นเล่นมามานี่ผมตอนเจ็ดโมงเราแล่นตามตรงไหนเล่นไปข้างหน้าเราเดี๋ยวเอารถจิ้มโยกเลย
สดชื่นใส่ประสบการณ์เก่าได้ไหมสดชื่น
นี่ไรอ่ะ เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ แต่ว่ามันตกเด้อลูกอ่ะ
บอสมึงจับ
อืมยายมันตกยายมันตกล้าง
พอนั้นตกแล้วมันจะลงไป
อืม เดี๋ยวตัวหนึ่งมึงอะ
เอายกขึ้นเอา
ตัวนี้ตกแล้วบอส เดี๋ยวเดี๋ยว นะครับพี่น้อง ระวังมือนะอย่าไปจับหลายไหมปล่อยมันเลย
พี่จับเบาๆพอพี่ไม่ต้องกำแน่น
อืมเดี๋ยวไม่ได้ตก
เพื่อมันไหล
อืม
เออตีเอาเลยแป๊บหน่อย
เออเอาไปไว้ข้างหน้าบอสไปที่ไหนไว้แต่ลูกลูก เอาไปไว้ข้างหน้า อย่าเฝ้าใส่อย่าเฝ้าใส่ให้มันใกล้หลุดก่อน
ไปแล้วไปแล้ว รถไฟกำลังไปเอา ไปเลยกันแล้ว
ไปอีกไปอีก